เฮ้ย เฮ้ยนายเล่นไอ้เมโลเดียนนี่ได้ด้วยเหรอ เฮ้ยขาเล่นได้ด้วยเหรอ
เออเออ
เฮ้ยสอนหน่อยดิเอ้ยเป่าไงวะเป่าที่เป่าอยู่ไหนอ่ะ ฮะอยู่ข้างล่างนี่ป่ะ มีไหมมีไหม มึงจะเล่นเพลงอะไรอ่ะ
ลูกแมวอยู่ในลูกแมวแมว ก็มันจุดมดโดเรมีฟาซอลลาทีโด เออ โอ้ โอ้
มันยังไงเนี่ยมันยังไงเนี่ย
ก็มันก็ไม่ยากคือมันมันเล่นไม่เป็นไง
พูดอย่างนี้ก็ไม่ใช่แล้วถือ
ทำไม
เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู
เรียนเต๋าเรียนมาเหรอ
เคยเคยเห็นโฆษณาแบบนี้ไหม ผมจะไม่ทำแบบนั้น จับตาดูให้ดี ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
พังไหมอ่ะ โอ้
เป็นไง
โอ้
เป็นไงครับ
เอาถือ เอาเอางี้ไหมเอางี้ไหมมัน เพื่อความสงบสุขของโลกใบนี้ เดี๋ยวชาเล่นเองเอาเต่าไปร้อง ลองลองดูก่อนนะลองดูก่อนนะ ไม่ work ว่ะเอาใหม่ดีกว่า
อ้าวทำไมเนี่ย
เล่นไม่ได้มันตื่นเต้นอ่ะ
อ้าว
อีกไม่กี่อาทิตย์ต้องขึ้น ขึ้นเวทีใหญ่แล้วอ่ะ
เราจะไปไหนอ่ะอันที่หน้าไปแพ็กเหรอ
เออรอบชิงแล้ว
รอบชิงโอ้ยปีไหนแล้วครับคุณดูพศด้วยครับ
อ๋อ
ดูพศด้วยครับ
นี่ปีไหนอ่ะ
นี่ปีห้าห้าแล้วครับ
แล้วเราเข้าบ้านปีไหนวะ
ปีห้าสี่ครับผม
อ๋อไปอยู่ไหน
จะไปอิมแพคทำไมครับ
ไปอยู่ไหนมาวะ
เออ
เดี๋ยวขอลองใหม่เนาะ
ไอ้นี่มันต้องจริงวะเนี่ย เป็นเพื่อนกับมันดีปะเนี่ย คุณเหรอ
If I could freeze some moment in my mind, the second that you touch your lips to mine, I'd like to stop the clock, make time stand still. 'Cause maybe this is just the way I always wanna feel. 'Cause there's something in the way you look at me. It's as if my heart missing piece. You make me believe that there's nothing in this world I can be. I never know what you see, but there's something in the way you look at me. I don't know, how I, I feel different in your eyes. All I know, I know happen every time. 'Cause there's something in the way you look at me. It's as if my heart knows you're the missing piece. You make me believe that there's nothing in this world I can be. I never know what you see, but there's something in the way you look at me. The way you look at me.
ปัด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 .